นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของพรรคพลวัตเรามีพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิแรกในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าชีวิตของเขาได้รับความคุ้มครอง สิทธิที่จะได้รับอากาศสะอาดไม่ใช่สิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ นโยบายของพรรคพลวัตเรามีชัดเจนนะครับ นโยบายแรกในเรื่องเกี่ยวกับการทูตเชิงรุก เพราะทราบดีครับว่าประเทศไทยเราอยู่จุดกลางระหว่างประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านกฎหมายรองรับในการรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเรามีมลพิษข้ามแดนมาจากประเทศกัมพูชา ประเทศลาว และประเทศเมียนมา ซึ่งไม่มีกฎหมายใดๆรองรับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นครับต้องใช้กฎหมาย และรวมถึงการทูตเชิงรุกเรียกว่าการแทรกแซงอย่างสร้างสรรค์นำพวกเขาเนี่ยไปสู่กรอบพหุภาคี เพื่อให้เขายอมรับในการที่ว่าต้องรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญ ที่ถัดมานะครับของพรรคพลวัตเราก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Business and Human Rights คือเรื่องการทำธุรกิจและก็สิทธิมนุษยชน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริษัทที่ทำมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยจำเป็นต้องคำนึงถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ที่มันกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากว่าสิ่งแวดล้อมนั้นจะมากระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกระทบกับพี่น้องประชาชนจำเป็นครับต้องเคารพเรื่องสิทธิด้วย เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจต่างๆ ต้องมีการพิจารณาและการเคารพในเรื่องสิ่งแวดล้อมจะมีเรื่องผลกระทบข้ามแดนนะครับ เราเห็นชัดเจนครับว่าไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 ไม่ว่าจะเป็นการทำเหมืองแร่ rare earth ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานี้ พื้นที่ที่ทำเหมืองต่างๆ พื้นที่ที่มีการจัดทำการเกษตรกรรมในประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ได้เคารพใดๆทั้งสิ้นก็เกิดก่อการกระทบเข้ามาสู่คนไทยในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่เราจำเป็นไม่ใช่ว่าเราจะแก้ไขปัญหาภายในประเทศเท่านั้น เราจำเป็นต้องข้ามประเทศเราออกไปในการพูดคุยกับเขาว่าให้เคารพในสิ่งต่างๆ นานาเหล่านี้ คนที่ทำความผิดในเรื่องเกี่ยวกับการกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็จำเป็นครับจะมีการแบนจากเวทีระหว่างประเทศไม่ยอมให้เขาส่งผลิตภัณฑ์ต่างๆ ออกไปนอกประเทศได้ เราเริ่มต้นในการที่สร้างความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของพวกเขา สิ่งต่างๆเหล่านี้บางทีความเข้าใจมันไม่ตรงกัน เราต้องให้เขาเข้าใจว่าการทำการประกอบอาชีพของพวกเขานั้นได้มีการส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมเข้าใจเสร็จปั๊บก็ต้องมีการปรับปรุงพัฒนาตัวเองที่จะควบคุม ผลผลิตของการเกษตรของพวกเขาหรืออุตสาหกรรมพวกเขาที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อไป เราจะต้องมีการปกป้องคุ้มครองประเทศไทยโดยที่ไม่ยอมรับผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้ามาในประเทศไทย ไม่ว่าอะไรก็ตามการเกษตรกรรมอุตสาหกรรมต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำอย่างไรก็ได้ให้เขาเข้าใจให้เขาตระหนักรู้ถึงในเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อม อันนี้จะทำให้ประเทศไทยสามารถมีจุดยืนอย่างสง่าผ่าเผยในเวทีระหว่างประเทศ
พลวัตพร้อมแล้ววันนี้ พร้อมทำหน้าที่ให้ดีที่สุด